เอาละครับ มาต่อกันในส่วนของ part ที่ 2 จากที่เบรกไว้หลังจากจบ Armor of Awe ต่อไปจะเป็น Helm of Awe Cape of Awe สำหรับ part นี้จะมีรายละเอียดที่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ เอาล่ะมาดูกันว่าจะทำยังไงกันบ้าง เริ่มที่ Helm of Awe Helm Relic จะใช้ Fragment 10 ถุง และจะใช้ shard 5 ถุงต่อ quest Quest จะให้เราไปตี Undead Raxgore ที่ map Doomvaultb รวมแล้วจะใช้ shard ทั้งหมด 50 ถุง สำหรับบอส Undead Raxgore ที่ map Doomvaultb map จะเป็น Lock Zone ต้องจอยเท่านั้น จะไม่สามารถ go to จาก map อื่นได้ และที่สำคัญแม้จะอยู่ map เดียวกัน go to ไปจุดบอสจะเด้งออก หากคุณยังไม่ได้เคลียร์ quest ของ map Doomvaultb ต้องเริ่มเคลียร์ที่ Doomvault และถึงจะไป Doomvaultb จนจบ ถึงจะได้ตีบอสจริงๆสักทีสำหรับวิธีการเคลียร์ map ก็สามารถค้นดูได้ใน YouTube ได้เลยครับ และสำหรับ Cape of Awe จะสบายที่สุดแล้ว เพราะว่า Cape Relic จะใช้ Fragment เพียง1ถุง และ quest ที่จะต้องทำก็ใช้ shard เพียง1ถุงเท่านั้น ก็เท่ากับว่า quest เดียวจบ quest จะให้เราไปตีน้องม้าบิงกี้ที่ map Doomvault ก็เป็น map Lock Zone อีกเช่นเคย จะต้องจอยอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าใน map เดียวกันสามารถ go to หาน้องบิงกี้ตามเพื่อนคนอื่นได้เลยนะครับ และสุดท้ายอย่างที่เคยได้บอกไปครับว่าทั้ง 3 ชิ้นจะมีผลที่เหมือนกันเลย เพราะงั้นใส่ครบทุกชิ้นไปมันก็จะมีผลทับกันอยู่ดี เพราะงั้นก็ทำแค่ชิ้นเดียวอย่าง Cape of Awe ก็ได้ที่ทำได้ง่ายที่สุด แต่ว่าแล้วจะทำชุดกับหมวกไปมันจะไปมีประโยชน์อะไร คือมันสามารถไปทำในส่วนของ quest ขั้นสูงของ Armor of Awe ได้ ก็คือ All Ascension ที่ไอเทมจะมี boost ที่สูงขึ้นมาจากเดิมอีกนิดหน่อย ซึ่งก็จะมี quest หนึ่งที่จะต้องใช้ Armor of Awe และ Helm of Awe แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปมาให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็น quest ที่มีรายละเอียดจุกจิก ที่ต้องใช้ไอเทม End Game blah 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 เยอะมากเลย ถ้าจะให้ทำคลิปเนี่ย มันก็จะต้องอธิบายยาวน่าดู เอาเป็นว่าก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ละกันที่ผมจะทำนะครับ ก็จบกันไปสำหรับเซต Armor of Awe ทั้ง 2 part นี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่มีไอเทม boost เงินหรือ EXP อะไรประมาณนี้นะครับ และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และสามารถมาพูดคุยกันได้และปรึกษาเกี่ยวกับเกม AQW ได้ในคอมเมนต์หรือผ่านทาง Facebook ตามลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ เอาล่ะ ไปละ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ